ลิเวอร์พูลได้เปรียบกฎใหม่คาราบาวคัพเปิดทางเกฮีลงเล่นได้หากซบแอนฟิลด์ สวัสดีครับแฟนๆเดอะคอปทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หงส์แดงอัปเดต วันนี้เรามีประเด็นสำคัญเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงกฎการแข่งขันฟุตบอลถ้วยในอังกฤษ ที่อาจส่งผลโดยตรงต่อการเสริมทัพของลิเวอร์พูลในอนาคต โดยเฉพาะกับเป้าหมายอย่างมาร์คเกฮี กองหลังจากคริสตัลพาเลซที่ตกเป็นข่าวกับหงส์แดงมาตลอด 2-3 ปีหลังนี้ เมื่อคืนที่ผ่านมา สื่ออังกฤษรายงานตรงกันว่า EFL หรือฟุตบอลลีกอังกฤษ ได้เปลี่ยนกฎเกี่ยวกับคัพไทในรายการคาราบาวคัพ ซึ่งเดิมทีนักเตะที่เคยลงเล่นรายการนี้กับสโมสรหนึ่งไปแล้ว จะไม่สามารถลงเล่นกับอีกสโมสรที่เข้าร่วมได้ภายในฤดูกาลเดียวกัน แต่ตอนนี้ไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไปแล้ว กฎข้อ 6.4 ที่เพิ่งมีการแก้ไข ระบุว่านักเตะที่ลงทะเบียนกับสโมสรใหม่หลังจากย้ายทีมในตลาดซื้อขาย สามารถลงเล่นในคาราบาวคัพได้ แม้ว่าก่อนหน้านี้จะเคยเล่นให้สโมสรเก่าในรายการเดียวกันก็ตาม โดยมีเงื่อนไขว่าการย้ายทีมนั้นเกิดขึ้นก่อนตลาดซื้อขายปิด และสโมสรเก่าไม่ได้อยู่ในรอบรองชนะเลิศ ยกตัวอย่างชัดเจนที่สุดก็คือทอมเฟลโลสที่เพิ่งย้ายจากเวสต์บรอมวิชมาอยู่กับเซาท์แฮมป์ตัน ปกติแล้วเขาจะติดคัพไทแต่กฎใหม่เปิดโอกาสให้ลงสนามกับทีมใหม่ได้ในเกมเจอลิเวอร์พูลรอบ 3 ที่แอนฟิลด์ทันที และนี่เองครับที่กลายเป็นข่าวดีสำหรับลิเวอร์พูล เพราะหากในอนาคต หงส์แดงกลับมาสนใจมาร์คเกฮีอีกครั้งในตลาดเดือนมกราคม แม้ว่าเกฮีจะเคยลงเล่นคาราบาวคัพกับคริสตัลพาเลสไปแล้ว แต่เขาก็ยังสามารถลงสนามให้กับลิเวอร์พูลได้ หากทีมเราทะลุเข้าสู่รอบลึกๆของรายการนี้ ลองคิดตามดูนะครับ ฤดูกาลก่อนๆลิเวอร์พูลเคยพลาดโอกาสใช้นักเตะใหม่ในคาราบาวคัพหรือ FA คัพเพราะติดกฎคัพไทมาแล้วหลายครั้ง แต่ครั้งนี้การแก้กฎทำให้สถานการณ์เปลี่ยนไป มันไม่เพียงแต่เปิดทางให้หงส์แดงเสริมทัพได้อย่างยืดหยุ่นขึ้น แต่ยังเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับนักเตะที่กำลังจะย้ายทีม เพราะพวกเขาจะไม่ถูกจำกัดสิทธิ์ ทีนี้หันกลับมาที่เกฮีครับ กองหลังวัย 24 ปีรายนี้ สัญญากับคริสตัลพาเลสกำลังจะหมดลงหลังจบฤดูกาลและยังไม่มีการต่อสัญญาใหม่ นั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลมีทางเลือก 2 แบบ รอจนหมดสัญญาแล้วคว้ามาแบบฟรีๆ หรือถ้าจำเป็นจริงๆ อาจจ่ายค่าตัวเล็กน้อยในเดือนมกราคม เพื่อปิดดีลล่วงหน้า แต่ก็ต้องยอมรับความจริงอีกข้อหนึ่งว่า ตอนนี้ลิเวอร์พูลยังไม่น่าจะรีบร้อนคว้าตัวเกฮีในตลาดหน้าหนาว เพราะ Arne Slot กำลังพอใจกับคู่เซนเตอร์ที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นฟานไดค์โกนาเต้ หรือดาวรุ่งอย่างเลโอนี่ และที่สำคัญหากเกฮีไม่ต่อสัญญากับพาเลสจริงๆ หงส์แดงก็อาจเลือกเจรจาล่วงหน้า และเซ็นฟรีหลังจบฤดูกาล แต่อย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนกฎครั้งนี้ถือว่าเป็นผลประโยชน์ทางอ้อม ที่ทำให้เกฮีกลับมาอยู่ในความคิดของสโมสรอีกครั้ง เพราะถ้าเซ็นสัญญาเดือนมกราคม เขาก็ยังช่วยทีมได้ทันทีในคาราบาวคัพรอบลึกๆ ซึ่งอาจเป็นความแตกต่างระหว่างการเข้าชิงหรือไม่เข้าชิง พูดถึงตรงนี้ผมอยากชวนแฟนๆ ย้อนนึกถึงยุคก่อนหน้านี้ อย่างปี 2003 ถึง 2004 ที่ลิเวอร์พูลมีปัญหาเรื่องผู้เล่นติดคัพไทจนไม่สามารถใช้ตัวหลักใน FA คัพได้เต็มที่ หลายครั้งเราต้องส่งผู้เล่นสำรองลงมาแทน เพราะตัวจริงไปเล่นให้ทีมเก่ามาแล้ว ความเสียเปรียบตรงนี้เคยทำให้เราเสียโอกาสไปพอสมควร แต่กฎใหม่ปีนี้อาจจะช่วยให้การวางแผนเสริมทัพของหงส์แดงเป็นอิสระมากขึ้น และยังช่วยเพิ่มแรงจูงใจให้นักเตะที่ลังเลว่าจะย้ายทีมกลางฤดูกาลหรือไม่ ทีนี้คำถามที่น่าสนใจก็คือ แฟนๆ คิดว่าลิเวอร์พูลควรทุ่มเงินคว้าเกฮีเลยในเดือนมกราคม เพื่อใช้เขาทันทีทั้งในลีกและบอลถ้วย หรือควรรอจนหมดสัญญาแล้วคว้าตัวฟรีในซัมเมอร์หน้า แบบที่เคยทำกับนักเตะหลายคน เช่น โจเอล มาติป หรือเจมส์มิลเนอร์ ยูฟ่าตั้งข้อหา ซิเมโอเน่ เดือดใส่แฟนหงส์ที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลโดนหางเลขด้วย ผมมีประเด็นร้อนจากเวทียุโรปมาฝากกันครับ เกี่ยวข้องกับเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนัดสุดดราม่าที่แอนฟิลด์เมื่อสัปดาห์ก่อน ระหว่างลิเวอร์พูลพบแอตเลติโกมาดริด เกมนั้นจบลงด้วยชัยชนะของหงส์แดง 3-2 จากลูกโหม่งท้ายเกมของเวอร์จิลฟานไดค์แต่เรื่องราวหลังเกมกลับเป็นที่พูดถึงไม่แพ้กันครับ ผู้ที่ตกเป็นข่าวใหญ่ที่สุดก็คือดิเอโก้ ซิเมโอเน่ กุนซือจอมเข้มของแอตเลติโกมาดริด เพราะล่าสุดยูฟ่าได้ตั้งข้อหาทางวินัยต่อเขา จากพฤติกรรมที่เกิดขึ้นบริเวณข้างสนาม และการปะทะกับแฟนบอลลิเวอร์พูล ย้อนกลับไปในช่วงท้ายเกม กล้องถ่ายทอดสดจับภาพชัดเจนว่าซิเมโอเน่แสดงอาการเดือดพล่าน เขาเดินเข้าไปปะทะคารมกับแฟนบอลฝั่งเดอะคอปถึง 2 ครั้ง ก่อนจะถูกทีมงานและเจ้าหน้าที่พยายามห้ามปราม สุดท้าย ผู้ตัดสินมาริซิโอ มาริอานีแจกใบแดงตรงๆ ไล่เขาออกจากสนามทันที ภาพนี้กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ในเวลาไม่กี่นาที สาเหตุเกิดจากอะไร จากคำให้สัมภาษณ์หลังเกมกับโมวิสตาร์ ซิเมโอเน่ยืนยันว่าเขาถูกด่าทอตลอด 90 นาที จากแฟนบอลที่อยู่ด้านหลังม่านนั่งสำรอง เขายอมรับว่าตนเองอาจตอบสนองเกินกว่าเหตุ แต่ก็พยายามอธิบายว่า คุณไม่รู้หรอกว่าการถูกด่าทอต่อเนื่อง 90 นาทีมันเป็นอย่างไร ผลจากการกระทำครั้งนี้ ตอนนี้ยูฟ่าเริ่มสอบสวนอย่างเป็นทางการแล้ว และโทษที่ซิเมโอเน่อาจเผชิญ มีตั้งแต่การปรับเงิน 20,000 ถึง 50,000 ยูโร ไปจนถึงการห้ามคุมทีมข้างสนามอย่างน้อยหนึ่งนัด หรือหากถูกมองว่าร้ายแรงจริง ๆ อาจโดนแบนสูงสุดถึง 3 นัดเลยทีเดียว ที่สำคัญลิเวอร์พูลเองก็ไม่รอดจากการถูกลงโทษครับ เพราะมีรายงานว่าแฟนบอลหงส์แดงบางส่วนขว้างปาสิ่งของลงไปในสนามทำให้สโมสรถูกยูฟ่าตั้งข้อหาด้วยเช่นกัน โดยตอนนี้มีการขอหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดในสนามแอนฟิลด์เพื่อช่วยการสืบสวน ประเด็นนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเข้มงวดของทั้งผู้จัดการทีมและแฟนบอลครับ ไม่ว่าจะเป็นซิเมโอเน่ที่แสดงอารมณ์รุนแรงเกินไป หรือแฟนบอลที่ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ ต่างก็ส่งผลเสียต่อสโมสร และชื่อเสียงในเวทียุโรปทั้งนั้น ผมอยากชวนแฟนๆ คิดต่อว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ซิเมโอเน่ตกเป็นประเด็นด้านพฤติกรรมใช่ไหมครับ ตลอดช่วงที่เขาคุมแอตเลติโกมาดริดกว่า 10 ปี เรามักเห็นภาพเขาวิ่งพล่าน โวยวาย หรือแสดงอาการที่แฟนบอลทีมคู่แข่งมองว่าเกินงาม แต่ในอีกมุมหนึ่ง นี่ก็เป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ทีมของเขามีพลัง และสู้ด้วยความมุ่งมั่น แต่เมื่อเจอกับบรรยากาศร้อนแรงที่แอนฟิลด์มันอาจจะเลยเถิดจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ ย้อนกลับไปสักนิดครับ ในอดีตเราก็เคยเห็นกุนซือดังๆ มีปัญหาคล้ายกัน อย่างเช่นโชเซ่ มูรินโญ่ที่เคยถูกยูฟ่าลงโทษห้ามคุมทีมข้างสนาม เพราะพฤติกรรมไม่เหมาะสม หรือแม้แต่เยอร์เก้นคล็อปเองก็เคยถูกปรับเงินจากการออกอาการเกินเหตุ แต่สิ่งสำคัญคือวิธีการจัดการหลังเหตุการณ์เกิดขึ้น คำถามที่น่าคิดก็คือ แฟนๆ คิดว่าโทษแบน 1-2 นัดเพียงพอแล้วหรือยัง หรือยูฟ่าควรจัดการขั้นเด็ดขาดกว่านี้ เพื่อเป็นกรณีตัวอย่าง และในมุมกลับกัน แฟนบอลลิเวอร์พูลเองควรต้องมีวินัยมากขึ้นหรือไม่ เพื่อป้องกันไม่ให้สโมสรโดนหางเลขจากพฤติกรรมไม่เหมาะสม สล็อตส่งการบ้านอิซัก เรียนรู้เกมเพรสซิ่งจากเดมเบเล่ผู้คว้าบัลลงดอร์เราจะมาคุยกันถึงประเด็นร้อนที่เชื่อมโยงกันทั้งในแอนฟิลด์และเวทียุโรป นั่นคือเรื่องราวของอุสมาน เดมเบเล่เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ปี 2025 และอเล็กซานเดอร์ อิซักกองหน้าค่าตัว 125 ล้านปอนด์ของลิเวอร์พูลที่ Arne Slot ออกมาชี้ชัดว่ามีสิ่งหนึ่งที่เขาควรเรียนรู้จากเดมเบเล่เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา เดมเบเล่ สตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสของปารีสแซงแชร์กแมงคว้ารางวัลบัลลงดอร์ไปครองเหนือ ลามีน ยามาล ดาวรุ่งบาร์เซโลนา และวิตินยาเพื่อนร่วมทีม PSG ความสำเร็จนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ PSG ของลุยส์ เอนริเก้คว้าไปถึง 5 แชมป์รวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่พวกเขาเขี่ยลิเวอร์พูลตกรอบ 16 ทีมสุดท้าย สิ่งที่น่าสนใจคือ Arne Slot ได้ยกย่องเดมเบเล่ว่าเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมในแง่เกมเพรสซิ่งหรือการไล่กดดันคู่แข่งตั้งแต่แดนบน เขามองว่าจุดนี้คือสิ่งที่อิซักต้องพัฒนาขึ้น หากอยากก้าวไปถึงระดับเวทีโลกเหมือนเดมเบเล่ สล็อตกล่าวว่าเขาประทับใจ PSG ไม่ใช่เพียงเพราะการยิงประตูมากมาย แต่เพราะวิธีการกดดันที่เข้มข้นและมีระบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเดมเบเล่ที่โดดเด่นอย่างมากในเกมรับเชิงรุก ตรงนี้เองที่กุนซือชาวดัตช์อยากให้อิซักซึมซับและพัฒนาเพิ่ม เขาบอกว่าเมื่ออิซักฟิตสมบูรณ์เล่นได้ 90 นาทีต่อเนื่อง 3 เกมต่อสัปดาห์ ขั้นตอนต่อไปคือการยกระดับในแง่ของการเพรสซิ่ง ถ้าพูดถึงสถิติ อิซักเองก็ไม่ธรรมดาครับ ฤดูกาลก่อนเขาอยู่ในกลุ่มกองหน้าอันดับต้นๆของพรีเมียร์ลีกด้านการแย่งบอลในพื้นที่สุดท้าย แต่สล็อตคาดหวังมากกว่านั้น เพราะด้วยร่างกายสูงใหญ่ แข็งแรงคล่องตัว และมีความยืดหยุ่นทางแท็กติก อิซักสามารถเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องได้กว่านี้ เปรียบเทียบให้เห็นภาพกันสักนิดครับ ยุคของเดิร์ก เคาท์ที่ลิเวอร์พูลเขาไม่ใช่กองหน้าที่มีสถิติการยิงประตูมากที่สุด แต่แฟนบอลจำได้เสมอว่า เขาคือเครื่องจักร pressing ตัวจริง กัดไม่ปล่อย ไล่ตั้งแต่ต้นเกมจนจบ และคอยเปิดทางให้กองหน้าเพื่อนร่วมทีมได้ 2 ประตู อิซักเองถ้าพัฒนาเรื่องนี้ได้ จะทำให้เขากลายเป็นกองหน้าที่อันตรายทั้งการจบสกอร์ และการทำงานเพื่อทีม อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ เส้นทางสู่บัลลงดอร์ของเดมเบเล่ไม่เคยโรยด้วยกลีบกุหลาบ ก่อนหน้านี้เขามักเจ็บบ่อย ไม่ค่อยมีใครเชื่อว่าเขาจะขึ้นไปถึงจุดสูงสุด แต่ในฤดูกาลล่าสุด เดมเบเล่ปรับตัวทั้งร่างกายและแท็กติก จนสามารถเป็น key man ให้ PSG และคว้ารางวัลใหญ่ที่สุดของนักฟุตบอลมาครองได้สำเร็จ นี่จึงเป็นบทเรียนที่ดีให้อิซักเห็นว่า การพัฒนาเรื่องเล็กๆ อย่างเกม pressing อาจเป็นตัวชี้วัดสำคัญที่จะยกระดับเขาไปถึงเวทีโลกสำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลอาจมีคำถามในใจว่าทำไมต้องเน้นเรื่องการ pressing ขนาดนั้นคำตอบคือ ฟุตบอลสมัยใหม่ โดยเฉพาะในยุโรป ทีมที่จะประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่ยิงประตูได้เยอะ แต่ต้องป้องกันตั้งแต่แดนหน้า เพราะยิ่งกดดันคู่แข่งได้เร็ว โอกาสเสียประตูก็น้อยลง และโอกาสสร้างเกมรุกก็เกิดขึ้นบ่อยขึ้น ดังนั้นเมื่อมองไปข้างหน้า หากอิซักสามารถเพิ่มความดุดันในเกม pressing ได้เหมือนเดมเบเล่ เขาอาจไม่เพียงแต่เป็นกองหน้าค่าตัวแพงที่สุดของลิเวอร์พูล แต่ยังกลายเป็นผู้ท้าชิงบัลลงดอร์ในอนาคตด้วย คำถามที่อยากฝากไว้ให้แฟนๆ คิดร่วมกันก็คือ คุณคิดว่าอิซักจะสามารถพัฒนาเกม pressing จนกลายเป็นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบได้เหมือนที่สล็อตคาดหวังหรือไม่ และเขามีโอกาสก้าวขึ้นไปถึงระดับบัลลงดอร์ในอนาคตเหมือนเดมเบเล่หรือเปล่า
แฟนหงส์เดือด ซาลาห์พลาดบัลลงดอร์อีกครั้ง เราจะมาพูดถึงประเด็นใหญ่ที่ทำให้แฟนลิเวอร์พูลทั่วโลกต่างพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง โมฮัมเหม็ดซาลาห์จบเพียงอันดับ 4 ในการประกาศรางวัลบัลลงดอร์เมื่อคืนที่ผ่านมา เมื่อคืนวันจันทร์ณกรุงปารีส เหล่านักเตะระดับโลกต่างตบเท้าเข้าร่วมงานประกาศรางวัลอันทรงเกียรติที่สุดของวงการฟุตบอล แต่สิ่งที่แฟนหงส์หลายคนรับไม่ได้ก็คือ การที่ซาลาห์ไม่ได้แม้แต่ติดท็อป 3 ของโลก ทั้งที่ฤดูกาลที่ผ่านมา เขามีผลงานที่จัดว่าสุดยอด ยิงและแอสซิสต์รวมกันถึง 57 ประตูแอสซิสต์แต่ผลลัพธ์กลับกลายเป็นว่า อันดับหนึ่งตกเป็นของอุสมาน เดมเบเล่แห่งปารีสแซงต์แชร์แกงแมง แฟนบอลจำนวนมากบนโซเชียลมีเดียถึงกับระบายอารมณ์ด้วยคำว่า นี่คือการปล้นแห่งศตวรรษ ขณะที่บางคนถึงกับบอกว่า Mo Salah คือนักเตะที่ถูกไม่ให้เกียรติมากที่สุดในโลก และเมื่อย้อนกลับไปก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่แฟนหงส์รู้สึกเช่นนี้ครับ ปี 2019 เวอร์จิล ฟานไดค์เคยพลาดรางวัลนี้ไปเพียงแค่ 7 คะแนน ให้กับลิโอเนล เมสซี่ ความรู้สึกของแฟน ๆ ในตอนนั้นยังคงสดใหม่ และครั้งนี้ก็เหมือนการตอกย้ำว่า รางวัลบัลลงดอร์อาจไม่ได้สะท้อนผลงานในสนามเสมอไป ในมุมของผมต้องยอมรับว่าเดมเบเล่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกับ PSG โดยเฉพาะการคว้าแชมป์ถึง 5 รายการ รวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แต่ถ้าเรามองเฉพาะความต่อเนื่อง และการเป็นผู้นำทีม ซาลาห์ไม่ได้เป็นรองเลยครับ ตลอดฤดูกาลที่ผ่านมา เขาคือคนที่แบกทีมลิเวอร์พูลในเกมสำคัญสำคัญอยู่เสมอ และยังมีความเป็นมืออาชีพสูง จนเป็นที่ยอมรับทั้งในและนอกสนาม คำถามที่แฟนบอลตั้งขึ้นมาคือ ทำไมซาลาห์ถึงไม่เคยได้รางวัลนี้เลย ทั้งที่เขามีฤดูกาลระดับบัลลงดอร์มาแล้วอย่างน้อย 2-3 ครั้ง นี่คือสิ่งที่น่าคิดครับ อีกหนึ่งประเด็นที่ทำให้แฟนบอลพูดถึงกันมากคือ การที่ซาลาห์เลือกไม่เดินทางไปงานประกาศรางวัล ดูเหมือนเขาจะรู้ผลล่วงหน้า และอาจไม่ต้องการมีส่วนร่วมในสิ่งที่เขาเองอาจมองว่าไม่ยุติธรรม แต่ก็ต้องบอกว่านี่เป็นการตัดสินใจที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของเขา เพราะแทนที่จะเสียเวลาไปกับงาน เขาน่าจะโฟกัสกับสิ่งสำคัญที่สุด นั่นก็คือฤดูกาลปัจจุบันกับลิเวอร์พูล แฟนหงส์หลายคนมองว่านี่อาจเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีสำหรับซาลาห์เพราะแม้อายุจะ 33 ปีแล้ว แต่เขายังคงฟอร์มดีไม่มีตก และบางคนก็เชื่อว่านี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายที่เขาจะสามารถพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า ตนเองคู่ควรกับบัลลงดอร์คำถามที่ผมอยากทิ้งไว้ให้แฟนๆ ลองคิดกันก็คือ คุณคิดว่าบัลลงดอร์ในทุกวันนี้ยังมีความหมายเหมือนเมื่อ 10-20 ปีก่อนหรือไม่ หรือมันได้กลายเป็นรางวัลที่สะท้อนชื่อเสียง และทีมที่อยู่เบื้องหลังมากกว่าผลงานของนักเตะจริง ๆ และที่สำคัญ คุณคิดว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะมีโอกาสคว้าบัลลงดอร์สักครั้งในชีวิตการค้าแข้งหรือไม่ ฝากคำตอบไว้ในคอมเมนต์ได้เลยครับ ผมเชื่อว่ามีทั้งคนที่มองว่ายังเป็นไปได้ และบางคนที่คิดว่าโอกาสมันผ่านไปแล้ว แต่ไม่ว่าอย่างไร เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าซาลาห์ได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับนักเตะลิเวอร์พูลยุคนี้ และชื่อของเขาจะถูกพูดถึงไปอีกยาวนาน นี่คือหงส์แดงอัปเดต ขอบคุณที่ติดตามครับ
คล็อปเคยทำมาเน่ไม่พอใจ ปมบัลลงดอร์ปี 2019 ที่เมสซี่ถึงกับต้องออกมาแทรก และเราจะพาย้อนกลับไปยังหนึ่งในดราม่าที่แฟนลิเวอร์พูลหลายคนอาจจะยังจำได้ดี เรื่องราวที่เกี่ยวพันกับเจอร์เกนคล็อปเวอร์จิลฟานไดค์ซาดิโอมาเน่ และแม้แต่ลิโอเนลเมสซี่เองก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เรื่องนี้เกิดขึ้นในปี 2019 ซึ่งถือเป็นปีทองของลิเวอร์พูล หลังจากคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยที่ 6 และไล่บี้แมนเชสเตอร์ซิตี้จนถึงนัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีก นักเตะหงส์แดงหลายคนถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลบัลลงดอร์ ไม่ว่าจะเป็นฟานไดค์ซาลาห์ ฟิมิโน เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โน อาลิซอน รวมถึงซาดิโอ มาเน่ในเวลานั้น ฟานไดค์ถูกมองว่าเป็นตัวเต็ง เนื่องจากเขาคือกำแพงเหล็กที่ยกระดับเกมรับของลิเวอร์พูลขึ้นไปอีกขั้น แต่ในขณะเดียวกัน มาเน่ก็มีผลงานที่ยอดเยี่ยม ยิงไปถึง 22 ประตูในทุกรายการ และเป็นฟันเฟืองหลักของแนวรุกที่มีทั้งซาลาห์และฟิมิโน สิ่งที่สร้างความไม่พอใจให้กับมาเน่ก็คือ การที่เจอเก้นคล็อปออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ สนับสนุนฟานไดค์ให้คว้ารางวัลเหนือคนอื่นๆ รวมถึงเหนือเขาเองด้วย คล็อปบอกว่า ผมไม่เคยเห็นกองหลังคนไหนทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเท่านี้ และมันคงยุติธรรมถ้าเวอร์จิลได้บัลลงดอร์คำพูดนี้ในสายตาของแฟนบอลอาจเป็นเพียงการให้กำลังใจลูกทีม แต่สำหรับซาดิโอ มาเน่ มันกลายเป็นชนวนให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจ และตามรายงานจากฟรานซ์ฟุตบอลถึงกับบอกว่ามาเน่ไม่พอใจ เพราะเขาเองก็อยู่ในข่ายลุ้นรางวัลเช่นกัน ที่น่าสนใจคือลิโอเนล เมสซี่ซึ่งคว้ารางวัลในปีนั้น ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับคา n น l พลัสว่าเขาเลือกโหวตให้ซาดิโอ มาเน่เพราะชื่นชมผลงานที่สม่ำเสมอ และมีอิทธิพลต่อทีมลิเวอร์พูล นี่จึงยิ่งทำให้ประเด็นนี้กลายเป็นที่พูดถึงในวงกว้าง ท้ายที่สุด ฟานไดค์จบที่อันดับ 2 ตามหลังเมสซี่เพียง 7 คะแนน ส่วนซาดิโอ มาเน่จบในอันดับที่ 4 ซึ่งหลายคนมองว่าเป็นการจัดอันดับที่ไม่สะท้อนคุณค่าที่แท้จริง ย้อนกลับมาที่ปัจจุบัน เรื่องราวนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาอีกครั้ง หลังการพูดถึงบัลลงดอร์ปี 2025 ที่นักเตะลิเวอร์พูลอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ต้องจบเพียงอันดับ 4 แม้ทำผลงานระดับตำนาน สิ่งนี้ทำให้แฟนบอลนึกย้อนถึงกรณีของมาเน่เมื่อ 6 ปีก่อน นักเตะลิเวอร์พูลที่ทำผลงานยอดเยี่ยม แต่กลับถูกมองข้ามบนเวทีระดับโลก ในมุมของผมต้องยอมรับว่าเจอเก้นคล็อปเองคงไม่ได้มีเจตนาให้ใครน้อยใจ เพราะในฐานะกุนซือเขามีหน้าที่สนับสนุนลูกทีมทุกคน เพียงแต่ในสถานการณ์นั้น การเลือกยกย่องฟานไดค์อาจทำให้มาเน่รู้สึกว่าเขาไม่ได้รับการเห็นค่ามากพอ และนั่นอาจเป็นหนึ่งในปัจจัยเล็กๆ ที่ทำให้เขาตัดสินใจย้ายออกในปี 2022 แม้จะไม่ได้เป็นเหตุผลหลักตาม สิ่งที่น่าสนใจคือ บัลลงดอร์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มักมีประเด็นถกเถียงอยู่เสมอว่า รางวัลนี้สะท้อนความจริงในสนาม หรือเป็นเพียงการเมืองลูกหนังกันแน่ เพราะหากเรามองทั้งมาเน่ในปี 2019 และซาลาห์ในปี 2025 ต่างก็มีฤดูกาลที่ควรได้รับรางวัล แต่กลับไม่ได้รับเลือก คำถามที่ผมอยากฝากไว้ให้แฟน ๆ ได้ลองคิดและร่วมแลกเปลี่ยนก็คือ ถ้าคุณเป็นเจอเก้นคล็อปในปี 2019 คุณจะเลือกสนับสนุนใครมากกว่ากัน ระหว่างเวอร์จิล ฟานไดค์หรือซาดิโอ มาเน่ และคุณคิดว่ารางวัลบัลลงดอร์ทุกวันนี้ยังมีความหมายเหมือนในอดีตอยู่หรือไม่ ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ เพราะนี่คือประเด็นที่แฟนหงส์ทั่วโลกยังถกเถียงกันไม่รู้จบ นี่คือหงส์แดงอัปเดต ขอบคุณที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ